คุณผู้ชมคะอีกไม่กี่วันนับจากนี้ไป ก็จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์กันอีกแล้ว และนอกจากกิจกรรมการเล่นน้ำแล้ว อีกหนึ่งกิจกรรมที่ฮอตฮิตมากในช่วงสงกรานต์ก็คือการแดนซ์ และแน่นอนว่าเมื่อเราต้องแดนซ์กันทุกปี บางทีเราก็มีอาการหมดมุกในเรื่องของท่าแดนซ์บ้าง ในวันนี้เจ๊จึงต้องไหว้วานให้นักแสดงช่องสามทั้งหลาย มาแนะนำท่าแดนซ์เก๋ๆเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับคนผู้ชม
สงกรานต์ปีนี้ฮะ เรามีท่าเต้นว่า เจอหญิง เฮ้ย เฮ้ยหญิง ตักน้ำตักน้ำตักน้ำย่องย่องย่องตักปังหันมาโดนด่า
วันสงกรานต์ปีนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีท่าเต้นมิ้นมีท่าเต้นมาเสนอค่ะ รับรองว่าเด็ดแน่นอนชื่อท่าว่างูสวัสด์ <laughs> เราต้องอ้าขากว้างๆนะคะ ต้องย่อด้วยค่ะ การขาอะไรคะท้องขาต้องแข็งแรง แล้วมือก็อย่างเงี้ยค่ะ
พูดถึงสงกรานต์ Festival สาวประเภท2เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เป็นไฮไลท์มากๆเลย ผู้ชายหล่อใช่ไหม อะไรประมาณนี้คือแบบ
ชื่อท่าว่ามากิงกุกไก่มาไก่กุงกิ่งค่ะ โอสอนชื่อนี้มาค่ะ ดนตรีมา ต้องเต้นให้เล็กที่สุด มาหนึ่ง ไม่ถนัดเลยอ่ะ ไม่ถนัดเลยอ่ะ
สงกรานต์นี้นะคะ พิมมีท่า ระหว่างรอผ้าแห้งมาตากค่ะ ถ้าไปเที่ยวสงกรานต์เราก็จะต้องถอดเสื้อผ้ามาผึ่งนะคะ ระหว่างรอเราก็ต้องมีเต้นท่านี้รอค่ะ
นี่ครับช่วงสงกรานต์นะครับนี่ท่าของผมคือท่า warm ก่อนครับ music ครับ มาแล้ว warm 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 ท่าต่อไปครับ พายเรือด้วยครับพายเรือขี่ม้า
ขอเสนอท่าว่ายน้ำค่ะ ว่ายแบบ ซ้าย จะขวา ฟรีสไตล์ ฟรีสไตล์ กบ กบปะ ผีเสื้อ
สงกรานต์นี้ครับ โอ้มีท่าที่จะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมดูครับ เป็นท่า ดึงดาวจ้ะง่ายๆทำมืออย่างนี้ ขาไปอย่างนี้ อย่าอยู่กับพือ แล้วก็ดึงดาวมา มือนี้ฟรีๆทำอะไรก็ได้ปะแป้งก็ดี
ถ้าโปะแป้งแม่ก็ถ้าทาสบู่โอเคพร้อมนะ แล้วก็เราทาให้คนอื่น ข้างนี้บ้าง ก็ทาตัวก็ได้ เอาสิเอาสิ
ชื่อท่าครับเรียกว่าดึงหญ้าดึงหญ้าตานย่
อันนี้ท่าดึงหญ้าตานดึงหญ้าสอง
อย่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 อดึงด้วย ดึง ย่อเยอะย่อเยอะย่อเยอะอีก ดึงดึง ตอนนี้เรามีย่อกับเพื่อนย่อกับเพื่อน
ย่ออะไรล่ะ
ย่อกับเพื่อน ย่อกับเพื่อนได้ ย่อย่อ เราย่อได้ครับย่อเพื่อนเราเป็นสายแบบไม่ต้องเยอะๆ
ชื่อท่าว่าอย่ามาแย่งที่เต้น
อันนี้เรียกว่าท่าปิดหน้านะคะสำหรับคนที่สวยอะแล้วก็อยากจะปิดหน้าตัวเอง แต่ก็อยากเต้นแว้นแล้วทำยังไงคะ ก็ปิดหน้าค่ะ
ท่านี้มีชื่อว่า เฮ้ยถอย เฮ้ยถอย
เอาเฮ้ย ตักน้ำตักน้ำตักน้ำ สาดปัง หมดสวยเลย
โหนี่มันท่าแบบอะไรเนี่ย นี่กำลังเก็บผักบุ้งไปขายตลาดอยู่หรือเปล่า ตัว
พอแล้วไหมล่ะแม่
เฮ้ยถอย เฮ้ยถอย โอ้ คำเตือนคือ ระวังเรื่องไขข้อด้วย จะสะบัดสแวดอะไรเนี่ยระวังนิดนึง